เรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ใช้เป็นแรงบันดาลใจในการทำสโลแกนรายการนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
คนฟังดีผีฟังได้
เฮ้ย
อืม
มาแล้วเอาว่ามาเลย
อย่างนี้เนี่ย งานสนยิ่งนัก
ก็เรื่องนี้ได้ยินได้ฟังมานานแล้วเหมือนกัน น่าจะเกือบ 5-6 ปี แต่ตัวเรื่องน่าจะเกิดขึ้นมา10 ปีแล้ว เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพวกแก๊งวัยรุ่น
วัยสรุ่น
เขาเรียกว่าไงล่าท้าผีวัยรุ่นล่าท้าผี
อ่า
ช่วงนั้นนี่โหรายการเล่าเรื่องผียี่ห้อหนึ่งนี่ดังมาก
อือฮึ
อ่า
ยี่ห้อหนึ่ง
ยี่ห้อหนึ่ง
ยี่ห้อหนึ่งรายการผียี่ห้อหนึ่งดังมาก
อืม
แล้วแบบว่า มันจะในรายการมันจะมีช่วงที่แบบเขาออกไปล่าท้าผีแล้วโทรกลับมาในรายการเคยฟังอ่ะ
อ่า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 
อ่า
อ่า
คุณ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 
เป็นวอเป็นวออ่า
โอ้ยดัง เด็กฟังกันละงมอะเด็กฟังกัน เยอะทำตามทีนี้แต่ทีนี้มันมีแก๊งหนึ่งมันไม่รู้จะไปแถวไหนก็เลยไป
อ่า
บ้านร้างแถวแถวแก๊งที่เขาอยู่กัน มีอยู่ประมาณ5 คน ก็มีหัวโจกขับรถ พาเพื่อนอีก4 คนไป ตอนขับรถมาก็เปิด ลำโพงกันเสียงดังสนั่นเลย แบบพร้อมเต็มที่
อืม
พอจอดหน้าบ้านปุ๊บ บ้านเนี่ยเป็นลักษณะบ้านสองชั้นที่ ร้างมากแล้ว
อืม
ร้างจนแบบ พวกเขาเรียกไงอะพวกผนังปูนข้างนอกมันหลุดออกมาแล้ว
อ่าอ่า
รอบๆบ้านก็จะมีแต่เศษปูนเศษอะไร5 คนนี้จอดรถปุ๊บ4 คนลงไป ไอ้หัวหน้าแก๊งไม่ลงจากรถ ดูดบุหรี่ทำอะไรไปเรื่อย สี่คนก็เข้าไปเพื่อนมันก็ตะโกนท้าเฮ้ยมึงนั่งรอในรถนั่งรอทำไมวะป๊อตนี่หว่าอะไรเงี้ยสักพักก็โอเคมันก็ดูดบุหรี่เสร็จเตรียมตัวลงไป เปิดประตูปั๊บ ดับรถปิดประตูโป๊กเจอเป็น เหมือนคุณยายคนหนึ่งอะ เดินอยู่ตรงถนนหน้าบ้านคือมันจะเป็นเหมือนซอยซอยหนึ่งนะ
อืม
คือซอยนั้นอ่ะ
เหมือนถนนหมู่บ้านนะวันนั้น
ก็ เออถนนหมู่บ้านใช่คือมันจะมีแบบ ถนนตัดผ่านแต่บ้านแถวนั้นก็มีกับหลังสองหลังแล้วก็มีบ้านเนี้ยร้างอยู่หลังเห็นว่าคุณยายคนหนึ่งเดินอยู่ ตรงถนนมันก็งงเฮ้ยยายคุณยายมาเดินอะไรแถวนี้วะดึกดึกดื่นดื่น
อ่า
5 ทุ่มเที่ยงคืนมันก็ตะโกนถามยายคุณยาย ยายไปไหนอะ
อืม
ยายบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
อืม
ยายไม่สนใจยายเดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วพักเพื่อนมันสี่คนก็เรียกเฮ้ยมึงอะมาแล้วรอ นานแล้วเนี่ยมันก็หันไปตะโกนหาเพื่อนเฮ้ยแป๊บนึงเนี่ยเฮ้ยมึงเห็นยายหันไปยายไม่อยู่ละยายหายไปละไอ้นี่ก็แบบไม่เชื่อไงตามภาษาคนไม่เชื่อ มันคงคิดว่าเอ้ยยายคงจะเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนสักทางแล้วหาไม่เจอมั้งอย่างเงี้ยมันก็โอเคช่างมันมันก็ไปเข้าแก๊ง เข้าแก๊งปุ๊บ เข้าบ้าน ทำทุกอย่างตะโกนโวกเวกโวยวาย ท้าทายแน่จริงออกมามีจริงออกมาเลย ทำทุกอย่างเตะข้าวของไม่มีไม่เจอไม่มีใครเจออะไรทีเนี้ยมันจะเดินขึ้นชั้นสองกันตรงบันไดชั้นสองอะ ใต้บันไดอะมันจะเป็นห้องใต้บันได แต่เป็นห้องใต้บันไดที่ใหญ่กว่าบ้านอื่นปกติหน่อยคือแบบ บ้านอื่นห้องใต้บันไดอาจจะแบบ ประตูครึ่งตัวเตี้ยๆ
อืม
แต่บ้านเนี้ยประตูคือแบบ
ปกติฮะ
ปกติเลย เออ
อืม
มันก็ส่องไฟกันไป กำลังจะเดินขึ้นชั้นสองก็ได้ยินเสียง ตึกตึก ตึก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 อย่างเงี้ยออกมาจากไอ้ห้องใต้บันได
อืม
มันก็หยุดเดินกันละก็ลงไปเสียงอะไรวะเพื่อนมันก็กล้ากลัวๆมันก็บังคับให้เพื่อนเปิดห้องตอนแรกเปิดเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ได้เว้ยมันล็อกอ่ะมันห้องล็อกแต่ก็ยังมีเสียงไอ้ตุ๊บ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 เนี่ยออกมาจากในห้องอยู่พัก ไอ้หัวโจกเดินมาเลย โอ้แรงไม่มีวะ ดึงประตูแค่นี้ดึงไม่ออก ถีบเลยถีบประตูโป้ง
อืม
กลอนประตูหลุด เปิดออกมาปึ๊บโอ้มันวิ่งออกมากันเต็มเลยหนู
อืม
หนูวิ่งออกมาตุ๊บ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  มันก็ว้าวกรี๊ดตกใจกัน โอ้มีอะไรหนูนี่หว่า
อืม
พอเปิดหนูออกมาปุ๊บโอเคก็สำรวจเข้าไปดูในห้องคือในห้องอ่ะมันจะเป็นเพดานมันก็จะเป็นเหมือนบันไดขั้นถูกปะ เข้าไปปุ๊บสาดไฟมุมห้อง ห้องทางขวาเนี่ยไม่มีอะไร แต่มุมห้องทางซ้ายเนี่ยข้างในสุดเนี่ยมันไปเจอเหมือนกระถางธูปเล็ก
อ่าฮะ
ๆวางอยู่ก็คิดกันแล้วเฮ้ย ห้องนี้น่าจะมีเรื่องน่าจะมีอะไรสักอย่างมันแปลกเว้ยในห้องนั้นมันแปลกคือมันมีมันคานเหล็ก คานเหล็กพาดอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่ง เป็นแนวห้องอย่างเงี้ยซึ่งแปลกมากเพราะว่าห้องใต้บันไดมันไม่น่ามีคานเหล็กแบบนี้ คือมันเป็นคานเหล็กค้ำห้องไว้อยู่อะแหละแต่ว่าปกติไม่น่ามีสุดท้ายก็อ่ะ ยังไม่มีใครทำอะไรกันก็ ปิดประตู ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองไปทำอะไร ดูดบุหรี่ ปาร์ตี้ เฮฮากันอยู่ชั้นสอง เพราะว่าชั้นสองเนี่ย ตรงเขาเรียกไงตรง เพดานเอ้ยไม่ใช่เพดานผนังบ้านเนี่ย มันเหมือนแบบพังไปเยอะแล้วมันก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะก็พอใจทำอะไรกันเสร็จ
อืม
ก็ลงมาไอ้หัวโจกบอกว่ากูยังไม่เจอเลย กูได้ยินประวัติบ้านนี้มาเยอะมากเลยแต่กูไม่เห็นเจออะไรเลยมันก็เลยเดินไปที่รถแล้วก็ไปหยิบ ลำโพงบลูทูธมา
อ่า
ตัวไม่ใหญ่มากประมาณนึงถ้าอยากให้เจอผีอ่ะ มึง เปิดเรื่องผีไหม
อืม
อืม
เปิดเรื่องผีในบ้านเลยเปิดให้ผีฟังอ่ะมันก็เลยเอาลำโพงบลูทูธในรถมาออกมาแล้วก็เอาเข้าบ้านไปน่าจะตี 1แล้วมั้งตอนนั้นรายการเล่าเรื่องผียี่ห้อดังก็ฉายเขาเรียกไง
อืม
on air พอดี
อ่าอืม
ก็เปิดผ่านวิทยุมือถือสมัยก่อนนะวิทยุ
อืมอืม
แล้วก็เปิด
อืม
เข้าบลูทูธเปิดลั่นเปิดลั่นเลยเปิดไปสักพักก็เหมือนเริ่มเบื่อกันอะ ไม่รู้จะทำอะไร
อืม
อย่างเงี้ยเดินออกมาดูดบุหรี่กัน 4-5 คน
อืม
ดูดไปดูดมาเฮ้ย กลับบ้านดีกว่า ไม่เจอหรอกเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยลำโพงบลูทูธอยู่ในบ้านนะ แพงด้วยตัวนี้กูซื้อมา
อืม
เข้าไปเก็บ ต้องเข้าไปเก็บแต่ว่า หัวโจกมันคิดได้เฮ้ยมันต้องมีคนเข้าไปเก็บแค่คนเดียวเว้ยอยากลองเพื่อนหน่อย
ทดสอบความกล้า
5 คน 5คนมันก็เลยโอนน้าออกกัน
อา
แมนมาก
ใครเหลือคนสุดท้าย
อืม
ต้องเข้าไปเก็บ ลำโพงในบ้านคนเดียวโอนออกไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้นู่นไม่โดนไอ้นี่ไม่โดนนั่นไม่โดนเหลือไอ้คนสุดท้ายไอ้เนี่ยเหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่า new gen ของกลุ่มเลย เพิ่งเข้ามาไม่นานฮอตพอสมควร
อืม
ก็เหมือนพอดีเลยโดนรับน้องมันก็โอเคได้ผมเข้าไปเก็บก็ได้ ก็เดินเข้าไป ถือไฟฉายไปอันหนึ่งส่องตามทางเพราะว่าตามทางมันมีหินมีอะไร มันก็ กลัวจะหกล้มก็ส่องไปส่องไปไม่ได้มองข้างหน้าหรอกมันก็ได้ยินเสียงลำโพงละเสียงลำโพงเปิดอยู่ข้างหน้า
อืม
มันก็เดินตามเสียงลำโพงไปส่องไปที่ลำโพงโป๊ะมันเห็นเป็นแผ่นหลัง
อืม
เป็นแผ่นหลังของผู้ชายคนหนึ่ง ตัวผอมๆแห้งๆเลยแบบ แผ่นหลังที่มันกระดูกสันหลังมันขึ้นมาไปเยอะ
อืม
อืมอืมแบบ
แบบผอม
แห้งๆอย่างนั้นอ่ะ
แห้งแห้งแบบ
ผอมติดกระดูกเนี่ย
เออ
เออ
อย่างนั้นแหละ
อ่า
กำลังนั่งยองๆแล้วก็โค้งหลังใส่มันอยู่ไอ้ผู้ชายเนี่ยนั่งจ้องไปที่ลำโพงบลูทูธแล้วแบบนั่งฟังมันก็มอง
อา
เอ๊ะคนหรือผีวะ เฮ้ยชัดขนาดนี้คนแล้วคนบ้าแถวนี้หรือเปล่าคนจรจัดแถวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ส่องไฟไปที่ผู้ชายคนนั้นสักพักหนึ่งอยู่ดีๆอ่ะ ผู้ชายคนนั้นเหมือนขยับตัวนิดนึง
อืม
แล้วก็มีเด็กประมาณ3 ขวบ วิ่งออกมาคือเหมือนผู้ชายคนนั้นน่ะ นั่งกอดเด็กอยู่
อ่า
อาๆๆ
อืม
แล้วเขาก็ คลายกอดลงแล้วก็ให้เด็กวิ่งออกมา เป็นเด็กผู้ชายประมาณ3 ขวบวิ่งออกไปแล้วก็ไปหลบตรงหลังกำแพง
อืม
หลังเสาบ้านไม่ใช่กำแพงเสาบ้านมันก็ส่องไฟตามมันก็ตะโกนเรียกเพื่อนเลยว่าเฮ้ยเพื่อนดูดิ ใครวะเนี่ย คนบ้าเนี่ยมานั่งเนี่ยมาดูเพื่อนกูหน่อยมันก็ตะโกนลั่นบ้านเลยนะแต่ไม่มีใครมาช่วยมันเลย ไม่มีใครได้ยิน
อืม
สักพักไอ้เด็กคนเนี้ยวิ่งกลับมาจากหลังกำแพงตึ๊ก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 วิ่งกลับไปที่พ่อมันคิดว่าน่าจะเป็นพ่อเลยแหละสักพักก็ วิ่งไปหลังกำแพงอีกตึ๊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 กแล้วก็วิ่งกลับไปที่พ่อมันอีกตึ๊บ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 แต่คราวเนี้ย ตอนที่มันวิ่งกลับมาที่พ่อขามันหายไปข้าง คือแบบ
อืม
ตอนวิ่งกลับมาเหมือนไม่ได้วิ่งสองขาแต่เป็นเขย่ง
แบบกระโดดมา
กระโดดแบบเขย่งเขย่งแล้วกลับไปที่พ่อแล้วก็เกาะพ่อแล้วก็ พ่อมันก็กอดตึ๊ก สักพักคราวนี้มันวิ่งกลับไปแกวิ่งกลับไปขาเดียวตึ๊กตึ๊กตึ๊บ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 กระโดด
อืม
แล้วก็ไปซ่อนพ่อมันก็นั่งอยู่งั้นยังนั่งโค้งอยู่งั้นน่ะและบลูทูธก็ยังเปิดอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
เป็นเสียงดีเจท่านหนึ่งเขาเล่าไปเรื่อยๆ เล่าอะไรไม่รู้มันไม่รู้เรื่องหรอกมันก็ดูเด็กคนนี้อยู่สักพักจากที่ว่าเด็กคนนี้วิ่งกลับไป พอกลับมารอบเนี้ยเด็กคนนี้มันไม่ได้วิ่งแล้ว
อืม
เพราะขามันหายไปอีกข้างหนึ่ง กลายเป็นว่ามันคลานสองมือตึ๊ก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 กลับไปที่พ่อมันสักพัก เด็กแม่งร้องแว้ เสียงเด็ก ลั่นมากดังกลบลำโพงบลูทูธ
อืม
พ่อมันก็กอดไว้สักพักพ่อมันก็ค่อยลุกขึ้นมาแล้วอุ้มลูกมัน ลูกมันเหลืออยู่แค่ครึ่งตัว
อืม
แล้วพ่อมันก็แบบเหมือนหันมามองแค่เนี้ยหันมาชะเง้อมอง อย่างเงี้ยนิดนึงจังหวะนั้นน่ะทุกอย่างอะเหมือนเงียบหมดอะทั้งที่เสียงลำโพงบลูทูธมันยังดังอยู่แต่ทุกอย่างเหมือนเงียบหมดไอ้เหี้ยนี่ช็อกแล้วไอ้เหี้ยนี่ยืนถือไฟฉายสั่น
อืม
เลยพักมันมีเสียงหนึ่งลั่นออกมาเว้ย ภายใต้เสียงลำโพงบลูทูธอะมีเสียงตึบ ตึบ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 พุ เหมือนอะไรสักอย่างมันหล่นเสียงอะมาจากห้องใต้บันได
อืม
ห้องใต้บันไดที่พวกแม่งไป ถีบกันอะ
อ่า
อืม
ประตูห้องใต้บันไดแม่งค่อยๆแง้มบอก เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเชือก รัดอยู่ที่คออย่างเงี้ย แล้วก็คลานมาตึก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 คลานมาตรงบลูทูธลำโพงบลูทูธแล้วก็จ้องหน้ามันอะ
อืม
คือแอ่นแล้วมองอย่างเงี้ย
อืม
เหี้ย
เชี่ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คือแม่งภาพตัดเลย
เป็นลม
แม่งภาพตัดไปเลย ตื่นมาอีกทีก็คือ เช้า
อืม
เช้าอยู่บนที่นอนแล้วเพื่อนมันก็นอนกันเหมือนนอนอยู่ข้างๆกันน่ะ
มันเฝ้านะ
อืม
อีกสี่คนที่เหลือ เออไม่รู้คือนอนเจอเพื่อนนอน มันก็หลอนก็ตกใจเฮ้ยเมื่อคืนกูเห็นอย่างนี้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 อย่างนั้น
อืม
เพื่อนมันบอกว่ามันเข้าไปนานมาก มันเข้าไปแบบ10
อ่า
กว่านาทีแล้วอะ ยังไม่ออกมาเลยอะก็เลยเข้าไปตามกันจังหวะที่เพื่อนสี่คนเข้าไปตามอะเจอแค่ลำโพงบลูทูธตั้งอยู่
อืม
แต่ไม่มีใครเลยตรงนั้นน่ะ
เพื่อนก็ไม่อยู่
ว่า ไม่อยู่ไอ้คนที่โดนเนี่ยไม่อยู่ไม่เจอ
อ้าว
เออ
ไม่รู้หายไปไหน
มันหายไปไหน
หายไปเลยเว้ย แล้วไอ้สี่คนเนี้ยมันก็ได้ยินเสียงตึบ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 ออกมาจากห้องใต้บันได
เออ
มันก็เลยเข้าไปดูกันเดินเข้าไปดูสี่คนเปิดห้องมาแอดเจอไอ้เนี่ย
อืม
ไอ้คนที่โดนเนี่ย
อ่า
กำลังเอาหัวโขกกำแพงอยู่ปึ๊กตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ย
เหี้ย
อืม
โขกครับไอ้ช่วงที่มันโขกอ่ะก็คือตรงที่บริเวณกระถางธูปอ่ะที่มัน เจอกันตอนแรก
อ่าอ่า
อืม
นะมันก็เลยลากไอ้คนนี้ออกมาจากบ้านเอาขึ้นรถแล้วกลับ ก่อนกลับก็เอา หยิบลำโพงบลูทูธด้วยกลับโอเคไปกลับบ้าน
ลืมไม่ได้เลยนะอันเนี้ย
<laughs> ลืมไม่ได้โอเคมันก็ไปทำบุญกันใช่ไหม
อ่า
อืม
ทีนี้ไอ้หัวโจกอ่ะมันก็เพิ่งมาเล่ากับเพื่อนให้ฟัง
อืม
อ่า
ว่าที่ไปบ้านเนี้ยเพราะว่ามันได้ยินเรื่องมา อันนี้จะเป็นประวัติบ้านนี้ละ
อ่า
อ่า
อืม
อืม
บ้านนี้มีอยู่สี่คน
สี่คน
อ่า
มีพ่อมีแม่มีลูกแล้วก็คุณยาย
อืมอืม
อืม
อืมคุณยายต้นเรื่องเหรอ
คุณยายตอนต้นเรื่อง ยายเนี่ย
อ่า
ก็คือสี่คนนั้นตายกันยกบ้านเลย
อืม
อืม
ยายเนี่ยโดนรถชนตายอยู่หน้าบ้าน
อืม
อ่าฮะ
พ่อเนี่ยเหมือนโดนวางยาหรือยังไงสักอย่าง ตายกลางบ้านเลย
อืม
ส่วน แม่เนี่ย ผูกคอตาย ในห้อง
อืม
ห้องใต้บันได
ห้องตามใจ
ไอเสียงตุ๊บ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 ที่ได้ยินมันคือเสียงที่เขาดิ้นก่อนตาย
อ่าอ่า
อ่าอ่า
อ่า ส่วนลูกเนี่ย ยังงงอยู่ว่าทำไมมาสภาพนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีบอกว่า เด็กคนเนี้ย โดนอะไรก่อนตายหรือเปล่าแต่คือ
อืม
ตอนเป็นศพอ่ะ ก็เป็นศพปกติเหมือนแบบไม่ได้ขาขาดหรืออะไรยังไง
อ่าฮะ
ไม่ได้มีชิ้นส่วนไหนหลุด
อืม
อ่าแต่ทำไมถึงมาอย่างนั้น
เออก็คือไม่แน่ใจว่าตายเพราะอะไรเหมือนกันแต่ก็คือตาย
อารมณ์ เหมือนค่อยๆหลุดทีละชิ้นเลยอ่ะ
อืมผีก็มาฟังรายการฮิตช่วงนั้น